โอเคกราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปพิเศษที่ไม่ได้เกี่ยวกับการ์ดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับบอร์ดเกมด้วยครับผมอันนี้เอามารีวิวนะครับผมนั่นก็คืออ่า collectible toys นะครับชินชินนั่นเองนะฮะผมชาว Summoner Master นี่คือคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีมาอย่างยาวนานมากๆนะครับผมซึ่งข้อมูลเชิงลึกเชิงลึกนะฮะ <laughs> ลิ้นพัน อย่างที่บอกครับผมเองเนี่ยเอ่อเป็นผู้เล่นการ์ดก็จริงนะครับ แล้วก็มาเล่นในยุคกลางด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้น deck ชินชินเนี่ย ผมรู้จักแค่หมวดของเอ่อ Trinity เลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมสินค้าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้เดี๋ยวลองลองมาดูกล่องก่อนเนาะอันนี้คือผลิตภัณฑ์กล่องนะครับ ด้านหน้าเลยนะฮะลองมาดูโดยรอบก่อนเนาะแน่ นะครับอันนี้ด้านข้างนะครับ จะมีลวดลายด้วยนะมีลายอ่อนๆนะครับผมเป็นหน้าตาชินชินหันข้างนะครับผมอ่า อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันนะครับหันอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะส่วนด้านหลังครับจะเป็นลายแบบ หลังการ์ดของซิลนะครับผมนะเป็นลาย Summoner Master เลยนะครับผมซึ่งนี่เป็นสินค้าลิขสิทธิ์ถูกต้องผ่านแบบ ทาง Summoner แล้วแน่นอนนะครับผมนะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ มีที่มาไหมพลงผลิตอะไรอย่างนี้อ่า นะครับผมก็อารมณ์ปานนั้น ว่าไปนะครับผมต้องบอกว่ากล่องแน่นหนามากเลยนะฮะด้านบนนี่นะครับผมจะเป็นแบบ เหมือนอารมณ์คลาสสิกนะครับผมตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับผม The Royal Guard Summoner Master นะครับผม อาร์ ไอ เอ็ม นะ Collection Collectible นะครับประกอบไปด้วยแบบธาตุนะครับดินน้ำลมไฟแสงมืดนะฮะ รอบๆเลยอันนี้ผม ผมแบบ อยากให้เขามีจนครบเซตนะเพราะว่าตอนนี้เจ้าเจ้าชินชินเนี่ยเป็น monster แสงใช่ไหมครับอยากให้มันมีแบบตระกูล monster ออกมาเป็นทุกธาตุเลยนะครับถ้าผลิตออกมาก็ก็ซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูสินค้าข้างในกันเนาะว่า อ่าเจ้าชินชินเนี่ย จากปกติกล่องแล้วเนี่ยมันจะขนาดไหนกันนี่ถ้าเทียบกับมือผมนะถ้าเทียบกับมือผมกับขนาดกล่องขนาดนี้นะครับในราคาที่ สามพันห้าร้อย นะครับผม สามพันห้าร้อย ก็ก็ว่ากันไปนะครับต้องใหญ่อยู่นะเบิ่มเริ่มอยู่นะอ่าโอเคแต่เดี๋ยวเราไปดูตัวโมเดลข้างในกันครับผมไปครับ ปั๊บอันนี้ผมเอากล่องออกมานะครับในกล่องก็จะมีโฟมนะครับแน่นหนาเลยทีเดียวนะฮะเพื่อป้องกันการกระแทกนะครับผมนะ สีไม่ถลอกแน่นอนนะครับผม ตามสภาพนะฮะดูดีมากเลยนะครับผม ไปดูต่อข้างในครับเดี๋ยวผมขอจัดเรียงโมเดลก่อนว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอ่าโอเคโอเคครับทุกคนทุกท่านครับอันนี้คือหน้าตาของน้องชินชินนะครับผมที่ผมแบบ แกะออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็เอามาตั้งบนฐานแล้วนะฮะต้องบอกว่ารายละเอียดของงานก็เรียกว่าสมราคากันเลยทีเดียวนะครับผมก็ดูจากงานแล้วคือเนียบมากนะครับผมเนียนมากนะฮะแล้วก็ขออนุญาตนะครับผมสินค้านี่ค่อนข้างจะมีความแข็งแรงนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับผมแล้วก็ในส่วนของที่เป็นปีกข้างหลังเนี่ยครับจะเป็นส่วนที่ถอดแยกได้นะครับผมแบบนี้เลยฮะนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปแค่นี้เลยครับผม เหมาะกับเป็น เรียกว่าโมเดลตั้งโชว์นะครับผมคุณค่าคือแบบ ประมาณนั้นฮะตั้งโชว์เลยเพียวๆนะฮะแล้วก็ลองดู detail ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดครับอ่าใต้ปากคอนะครับผมตรงเท้านะฮะแล้วก็ จุดที่ ที่ผมบอกว่ามันควรเหมาะกับการตั้งโชว์ก็คือว่า มันไม่ได้ติดกับฐานนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีตัวยึดด้วยนะครับมีเพียงแค่อ่าเรียกว่าล็อกนะครับเป็นล็อกที่ฝ่าเท้ากับอุ้งเท้าแนวอ่อนๆนะครับผมเป็นเป็นแบบรอยบุ๋มลงไปทำให้แบบน้องชินชินเนี่ยไม่ค่อยขยับเขยื้อนไปไหนนะครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะฮะวาบแค่นี้เลยครับเห็นไหมฮะ อ่าเป็นเหมือนล็อกให้ลงไปแค่นั้นครับพอนิ่งปุ๊บอยู่กับที่แล้วเนี่ยคือตัวน้องก็แทบจะไม่ขยับอะไรแล้วเว้นแต่คือถ้าใครไปชนนะครับคือน้องกิ้งนะครับบอกเลยว่ากิ้งฮะ <laughs> นะครับผมก็เหมาะแก่การตั้งโชว์จริงๆครับผมเนาะอ่าแต่คราวนี้ผมให้ดู detail ตรงนี้นิดนึงครับโดยปกติแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นโมเดลโดยทั่วไปใช่ไหมฮะพอขึ้นชื่อว่าเป็นฐานปุ๊บรายละเอียดก็จะไม่ค่อยใส่ใช่ไหมครับ ก็ลองมาดูเนี่ยครับด้านล่างฟาบ เห็นไหมฮะคือรายละเอียดที่เท้านะครับผมใส่รายละเอียดครบเลยนะครับผมนะถึงแม้แบบเราตั้งปุ๊บแล้วเนี่ยจะไม่เห็นรายละเอียดส่วนนี้ก็ตามนะครับผม อ่า เนี่ยฮะ งานค่อนข้างโอเคเลยอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมเนาะอันนี้เอามารีวิวให้ดูนะครับซึ่งในภาพโฆษณาเนี่ยเจ้า เจ้าชินชินสามารถเรืองแสงได้ด้วย ซึ่ง มันจะต้องใช้ไฟระดับไหนเพื่อให้น้องเรืองแสงได้ในที่มืดอันนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ลองนะครับผมอันนี้เอามารีวิวแค่เบื้องต้นให้ดูนะจ๊ะนะครับผมก็สำหรับใครสนใจนะครับก็ลองหาซื้อกันดูนะครับผมสั่งซื้อได้เลย สามพันห้าร้อย นะครับผมเหตุผลที่ สามพันห้าร้อย แล้วหลายคนบอกว่ามันแพงไหมมันแพงเกินไปไหมอืมถ้าถามในมุมมองผมนะจากข้อมูลที่ผมไปหามานะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าอ่ามันเป็นสินค้าที่ผลิตจากต่างประเทศนะครับคุณภาพ ผมไม่รู้ว่าไชน่าบอกว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวก่อนนะผมขออภัยนะครับผมแต่ไม่ได้ผลิตในไทยเอาโอเคแค่นี้ประมาณนี้นะครับผมนะ อันนี้เราไม่รู้จริงๆนะผลิตจากที่ไหนอ่ะแต่ถ้าเป็น Make in China นะครับผมก็ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็น China ที่แบบเกรด A ดูดีมากๆนะครับแล้วก็มีความทนทานกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ที่มาเนี่ยในเรื่องของประเทศที่มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่การันตีนะเพราะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่เท่าที่ทราบก็คือไม่ใช่ในไทย นะครับผมงานดูดีมากมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะแบบว่า ใช้ได้อะหนักเลยนะครับผมลองเข้าไปดูอ่ะนี่เป็นไงล่ะ มีตาน่ารักนะครับผมแวววาวประกาย นุกนิกมาก <laughs> โอเคไปเข้าตู้คอลเลกชันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับเอาแค่พาน้องชินชินมารีวิวให้ดูครับโอเคสวัสดีครับ